สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะพูดถึง เจ้าของเสื้อตัวนี้นะครับมีชื่อเขียนชัดเจนมากๆและเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่น้องออกแบบเองด้วยใน เหมือนเป็นสินค้าตัวแรกที่ฉลองวันเกิดของน้องหลังจากน้องจบการศึกษาออกมานะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องจ๋า NAPAPHAT วรพฤทธานนท์อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 แล้วก็น้องก็เป็นคนที่ผม รักแล้วก็ เอ็นดูมากๆเลยนะครับก็ยกตำแหน่งคามิโอชิ ของวงให้น้องด้วยแต่ว่าตอนนี้น้องออก จากวงแล้วก็ คามิโอชิมันมีไว้สำหรับในวงเท่านั้นก็เลยยกตำแหน่งนี้ให้น้องโยเกิร์ตแทนนะครับแต่ผมก็ยัง เอ็นดูน้องอยู่เสมอนะครับเอ็นดูน้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคือต้องบอกว่ากับน้องจ๋าเนี่ยเห็นหน้าค่าตาน้องเนี่ยไม่ใช่แบบต่อหน้านะคือเห็นน้องอยู่ใน ทีวีมาตั้งแต่แบบตัวเล็กตัวน้อยแล้วอะนะครับคือน้องก็เป็นนักแสดงเด็กใช่ไหมครับที่ แสดงมีผลงานแสดงอยู่เรื่อยๆแหละ นะครับ แล้วก็ผลงานที่แบบน่าจะเชื่อมโยง ความ เขาเรียกว่าทำให้ผมได้รู้จักน้องหมายถึงว่า จำน้องได้แบบติดตาตรึงใจเลยก็คือ บทบาทที่น้องแสดงเป็น ปัทมาในละครเรื่องขมิ้นกับปูนนะครับ ที่ฉายอยู่ทางช่อง 7 เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับก่อนที่น้องจะเข้าวงอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือบทบาททางการแสดงที่ น้องแสดงได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะแสดงได้แบบ โหผมดูแล้วก็ว้าวแล้วก็ไม่นึกเลยว่านี่คือการแสดงของ เด็กที่อายุประมาณ 11-12 เองมั้งนะตอนนั้นนะครับแล้วโอ้โห ว้าวอ่ะคือบทบาทของปัทมาในเรื่องขมิ้นกับปูนนี่มัน เป็นยิ่งตอนเด็กนะมันเป็นบทที่หนักมากๆตอนโตก็หนักตอนเด็กๆนี่แบบ โอ้โห เจอหลายเรื่องอ่ะแล้วแบบ น้องสื่อสารทางการแสดงได้ดีมากๆจริงๆคือ น้องไม่ได้แบบแสดงไปเปล่าๆพูดไปทื่อๆตามบทไป ลอยๆอะไรอย่างนั้นน่ะคือแต่ คือผมสิ่งที่ผมเห็นเลยคือน้องแบบ เราไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือจ๋าแต่เรารู้สึกว่าน้องคือปัทมาจริงๆที่ กำลังเจอการกระทำอะไรหลายอย่างที่ไม่แฟร์ในครอบครัวกับสิ่งที่พยาภิบาลคุณปู่ของน้องทำนะครับแล้วน้องก็ สื่อสารทางอารมณ์ออกมาในหลายๆเรื่องประโยคที่ว่าปัดเกตคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ โอ้โหน้องไม่ได้พูดแบบลอยๆแต่น้องพูดแบบเข้าใจจริงๆว่าทำไมตัวละครปัทมา ถึงทำแบบนั้นนะครับซึ่ง มันก็มาจาก การทำความเข้าใจบทว่า บทบาทของตัวละครเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วน้องเข้าใจเหมือนไปถึงว่าธรรมชาติของมนุษย์ เวลาพูดจากันมันเป็นยังไงมันไม่ได้พูดเป็นท่อนๆห้วนๆนะครับเหมือนกับ เราจะเห็นละครหลายๆเรื่องอาจจะพูดเป็นท่อนๆแล้วผมดูผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่น้องณอายุตอนนั้นเนี่ยทำหน้าที่ ในการแสดงตัวละครได้เข้าถึงบทบาทได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะนั่นคือบทบาทที่ผมประทับใจที่สุด ของน้องตอน ก่อนเข้าวง BNK48 นะครับแต่ว่าพอน้อง โตขึ้นแล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินนะครับจากนักแสดงเด็ก ที่มันต้องเหนื่อยกับการที่ ไหนๆต้องเรียนหนังสือ เสร็จแล้วก็ต้องพอตกเย็นก็ต้อง รีบวิ่งขึ้นรถของคุณพ่อคุณแม่ไปยังที่แคสละครต่างๆนะครับคนที่มาแข่งก็เยอะแยะเต็มไปหมดได้บ้างไม่ได้บ้างก็ หลายเรื่องนะครับน้องก็เหมือนจะอิ่มตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่น้องก็ตัดสินใจที่ จะมาลองออดิชั่นเข้าเป็นสมาชิกของวง BNK48 ดูนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้อง ชอบเช่นกันนะครับพอน้องอ่านการ์ตูน 0048 แล้วก็อยากเป็นอยากลองดูนะครับอยากทำแล้วน้องก็ สามารถผ่านด่านอรหันต์ผ่านการออดิชั่นเข้ามาเป็นสมาชิกของวง BNK48 ได้นะครับซึ่งการเป็นจ๋า BNK48 เนี่ยผมมองว่ามันก็เหมือนกับบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งแบบเปรียบได้เหมือนบทบาทการแสดงของละครเหมือนกันนะเพราะว่า น้องก็ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ ในตัวละครตัวนี้ให้ได้อย่างตอนเป็นปัทมาน้องก็ต้อง แสดงออกมาสื่อสารให้เป็นปัทมาให้ทุกคนเข้าใจถึงความรู้สึกของปัทมาให้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า มา อันเนี้ย น้องก็ต้องทำให้ทุกคนเข้าใจถึงการเป็นไอดอล แบบญี่ปุ่นเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง เท่าที่ผมดูมันต้องมีเรื่องของการร้องการเต้น นะครับตอนแรกน้องก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกใช่ไหมครับแต่พออยู่มาเรื่อยๆน้องก็พัฒนา ตัวตนขึ้นมาเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับหรือในเรื่องของ การรับผิดชอบต่อหน้าที่เราก็จะเห็นอยู่ว่าน้องจ๋ารับผิดชอบ ต่อหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับเราจะไม่เคยเห็นน้องจ๋าถูกประกาศลงโทษสั่งพักงาน น้องจ๋าวรพัฒน์ ณภัทรวรพฤทธานนท์อะไรเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับนั่นก็คือการที่น้อง รู้ว่าเมื่อเข้ามายืนอยู่ตรงนี้เข้ามาแสดงตัวเป็นตัวละครบทนี้น้องต้องทำตัวอย่างไร นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ หลายคนเขาพูดว่าหน้าที่ของการไอดอลคือการสร้างความสุขให้แก่ผู้คน ซึ่งมันน่าจะเป็นหัวใจ หลักของไอดอลแห่ง 48 Group ไอดอลแบบญี่ปุ่น น้องก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะครับ น้องสร้างความสุขให้ ทุกคนได้เสมอทางการร้องการเต้นหรือว่าสิ่งที่ผมว่าน้องโดดเด่นมากๆเลยนะก็คือการไลฟ์ของน้องที่ น้องไลฟ์ได้อย่างสนุกสนานเฮฮามากๆจริงๆบางเรื่องก็เป็นเรื่องของการแบบ เล่าเรื่องความเด๋อของน้องอะไรเงี้ยเราก็ขำกันไป แล้วก็อีกหลายเรื่องก็เป็นเรื่องของแบบ เผาคนนั้นคนนี้บ้างแต่น้องจะพูดในเชิงที่แบบ มันไปเจออะไรมาอย่างนี้บ้างนะอะไรอย่างนี้แต่น้องไม่ได้พูดแบบในเชิงก้าวร้าวอะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้จนน้องออกจากวงแล้วน้องก็ยัง ทำตัวดีเหมือนเดิมไลฟ์ของน้องก็ยังสนุกสนานในแบบเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับอันนั้นคือบทบาทที่2ที่น้องได้รับนะครับแล้วก็เข้าสู่บทบาทที่3นะครับก็คือ หลังจากการที่ น้องประกาศจบการศึกษาออกจากวง BNK48 ไปต้องบอกว่า ผมก็เหงาๆเศร้าๆซึมๆอยู่พอสมควรนะในช่วงแรกแต่ พอผ่านมาแล้วเราก็เข้าใจแหละว่าชีวิตน้อง ก็ต้องเดินต่อไปในบทบาทที่น้องเลือกในสิ่งที่น้องอยากทำ สิ่งใหม่นะครับ ซึ่งผมเรียกสิ่งนี้ว่าบทบาทของ ณปภัสวรพิษพฤทธานนท์ซึ่งก็คือบทบาทก็คือตัวตนของน้องนั่นแหละนะครับก็ หลังจบการศึกษาจากวง BNK48 เนี่ยน้องก็ ผมว่าน้องก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนเคยนะอย่างแรกเลยก็คือน้องต้อง ไปให้ความสำคัญกับเรื่องเรียนอย่างเต็มที่เพราะว่าอุตส่าห์โอ้ขยันอ่านหนังสือ สอบติดมาได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องเต็มที่ใช่ไหมแล้วก็ เราก็เห็นความเต็มที่ของน้องจริงๆอ่ะน้องแบบดูชอบกับคณะที่น้องเลือกกับสิ่งที่น้องเรียนมากๆก็ถึงขั้นทำคลิปทำคลิปออกมาให้เรา ได้ชมกันบ่อยๆผมก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องก็ไม่ได้หายไปแบบไปเรียนอย่างเดียวนะน้องก็ยัง มาพบปะแฟนคลับตามงานอยู่เสมองานโชว์ตัวต่างๆเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับกับงาน ล่าสุดของงานบาร์บี้หรือก่อนหน้านั้นก็มีหลายงานเลยที่แบบ ทำให้แฟนคลับแบบไม่ได้รู้สึกห่างเหินจากน้องไปก็คือทำให้แฟนคลับได้เจอน้องอยู่เสมอน้องก็ไม่ได้ทิ้งแฟนคลับไปไหน นะครับแล้วก็ อีกหลายหลายบทบาทนะครับ ล่าสุดก็ผมก็ เพิ่งเห็นนะครับ คือเพิ่งออกอากาศไม่นานมาเนี้ยก็เป็นบทบาทที่น้องคุ้นเคยก็คือ การแสดงละครที่โอ้น้องห่างหายไปนาน และเรื่องสุดท้ายที่น้องแสดงน่าจะเป็นThe Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่ากวานให้หนูเป็นสายลับกับ The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยไหน ฉายก่อนฉายหลังนะครับ แล้วก็เนี่ยล่าสุดน้องก็เพิ่งแสดงละคร รณรงค์เรื่องของความสุจริตอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ มีน้องวิวกับน้องใสมาแสดงด้วยนะครับผมก็ดูแล้วก็แบบ น้องก็แสดงได้ดีมากๆนะครับ เข้าถึงบทบาทแล้วแบบบางฉากนี่เราก็แบบ โอ้ยว้าวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน แบบที่ผมพูดแหละว่า น้องทำความเข้าใจกับบทได้ดีมาก ไม่ได้พูดเป็นท่อนๆ แล้วก็แสดงเหมือนคนปกติเขาพูดกันนะซึ่งอันนี้ชื่นชอบมากๆนะครับ ก็ นี่แหละครับหลากหลายบทบาทที่น้องจ๋า รับมาทำมาตั้งแต่ เด็กจน โตปัจจุบันนี้นะครับ ก็ คิดว่าอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีอีกหลายๆบทบาทที่ เข้ามาหาน้องเรื่อยๆและผมมั่นใจว่าน้องจะทำออกมาได้ ดีไม่แพ้กับที่ผ่านมาแน่นอนและผมก็จะเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ